ส่วนที่บ้านเราเมืองไทยก็ไม่แพ้กันนะคะ คนแน่นเหมือนกันค่ะสำหรับ บรรยากาศคอนเสิร์ต K-POP ส่งท้ายปีของ SM Entertainment กับ SMTown Live World Tour 3 in Bangkok นะคะ จัดขึ้นที่สนามกีฬาเมืองทองธานีค่ะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ทางต้นสังกัดเนี่ยส่งศิลปินยกค่ายเลยค่ะ มากัน 8 วงรวมกว่า 50 ชีวิตนะคะ มาร่วมแถลงข่าวแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตท่ามกลางแฟนเพลงทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติดูไม่น้อยหน้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็มีนับหมื่นๆคนเลยค่ะ ที่มารอต้อนรับกันตั้งแต่ช่วงเช้า งานนี้เริ่มโชว์กันตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะคะ ศิลปินทั้งหมดก็คือคังตะซูเปอร์จูเนียร์ดงบังชินกิโบอา Girls' Generation FX SHINee แล้วก็ XO ด้วยค่ะ ขนเพลงมาทั้งร้องทั้งเต้นท่ามกลางสายฝนรวม 50 เพลงด้วยกันค่ะ ทั้งเพลงฮิตในอัลบั้มเก่าแล้วก็เพลงใหม่ด้วยนะคะ รวมถึงเพลงพิเศษที่จัดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะต่อเนื่องแบบ non-stop ค่ะ 4 ชั่วโมงเต็มดูกันให้จุใจไปเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต SMTown Live World Tour 3 ประเดิมจัดแสดงครั้งแรกที่ลอสแอนเจลิสของสหรัฐ ก่อนตระเวนไปยังประเทศต่างๆ ทั่วเอเชียเลยค่ะ ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แล้วก็มาปิดท้ายที่ประเทศไทยค่ะ สาวก K-POP ของเมืองไทยก็โอ้ยไปกันถล่มทลาย แล้วก็ได้คุยกับหลายคนที่ชมคอนเสิร์ตนะคะ บอกโอ้ถูกใจประทับใจฟินมากเหลือเกินค่ะ ดูเต็มอิ่มมากขนาดบัตรแบบ 6,000 5,000 4,000 อย่างนี้นะคะ
เออ
เรียบเกลี้ยง
ไม่เหลือ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่มานะครับ
ค่ะ